อ่ามา กะเพราไข่ดาวสาม
อ่าผมผมเนี่ยฮะ ตอนนี้ อ่าโอเคครับได้ครับ แม่แม่ไข่ดาว
ยิงเอาไอ้ เขาเหลา น่องไก่ใส่เลือด สามเดียว
ไอ้กะเพรา
เอาไอ้ มันเมียเองไปไหน
ไปต่างประเทศครับ
ห้องเมียปิ๊กมาเลยนะ